ขายบ้านพร้อมที่ดินที่สะหวันนะเขต มาดูรายละเอียดกันเลยว่าเป็นยังไง น่าสนใจมาก สุขใจได้รำร้อง จิตใจไม่เศร้าหมอง ร้องมันเรื่อยไป มาดูบ้านที่สะหวันนะเขตหลังนี้กันน่าสนใจมากๆเลย เดี๋ยวผมจะพูดไปเรื่อยๆ แล้วก็ภาพก็รันไปเรื่อยๆนะครับ จากเจ้าของคุณตุ๊กนะครับ ถ่ายส่งมาให้ก็ดูกันแบบต่อเนื่องเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะบรรยายเหตุการณ์ก็คือว่าบ้านหลังนี้ สมมุติว่า เราอยู่ฝั่งสะหวันนะเขต อยู่ที่ใต้สะพานข้ามโขง ให้เราวิ่ง มาสักประมาณ 2 โลได้เนาะ เดี๋ยวจะมีท้ายคลิปนะครับที่พี่เขาขี่มอเตอร์ไซค์ ให้ดู ก็คือ สมมติว่า เราหันหน้าไปทางน้ำโขงอยู่ใต้สะพานข้ามโขงให้เรา ชูมือขวาขึ้นแล้วขับไปทางนั้นสัก 2 โลนะครับ ซึ่งก็เป็นเส้นที่จะทะลุไปทางคาสิโนได้นะครับ ตรงนั้น ก็คืออยู่บ้านนาแก บ้านนาแกก็จะอยู่ก่อนบ้านหนองเดินที่เป็นที่ดินแบ่งขายในคลิปก่อนๆนู้นนะครับ ลองไป ดูได้เลยนะครับ ก็คือบ้านหลังนี้มี 2 ห้องนอน แล้วก็มีห้องเก็บของ บ้านหลังนี้ยกพื้นสูงนะ ก็คือเรื่องน้ำท่วมน้ำอะไรไม่มีปัญหา แล้วก็เนื้อที่ โอ้ไม่ธรรมดา 20 คูณ 36 ก็คือ ถือว่าครึ่งไร่ขาดอีกแค่4คูณ 4 20 ขาดอีกนิดหน่อยเองนะครับผมขาด 4 เมตรนะฮะ ขาดประมาณ 160 ตารางเมตรก็นิดหน่อยไม่เยอะ นะครับ ก็เกือบครึ่งไร่ครึ่งอีกนิดเดียวนะครับ แล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยอีกเยอะเลยสังเกตดูนะครับ เนี่ยก็มีพื้นที่ข้างบ้านอีก สามารถที่จะต่อเติมอาคารหรืออะไรได้อีกนะครับ เส้นนี้ก็เนี่ยครับพี่เขาจะพาขับให้เห็นเลยว่า เดินทางก็ประมาณสัก 2-3 นาทีนะจากใต้สะพานนะ ก็จะขับไปเรื่อยนะครับ ก็คนพื้นที่ก็น่าจะคุ้นกันดีถ้าขับตามนี้ไปเรื่อยๆนะฮะคนพื้นที่ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ แต่สำหรับ คนที่ อยู่แขวงอื่นก็ดูไว้เป็นไกด์แล้วกันนะครับ ไกด์ทางเฉยๆนะครับ ตรงนี้น่าสนใจนะครับที่ดินโซนนี้นี่น่าสนใจ เพราะว่า 1 เข้าเมืองก็ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีไม่ไกลเลย 2 การพัฒนาโซนนี้จะเกิดขึ้นแน่นอน เพราะว่า เป็นโซนที่อยู่ใกล้สะพานที่การพัฒนากำลังจะเกิดขึ้นเรียกอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่า ถ้าตรงดิ่งขึ้นไปก็จะเป็นคาสิโนแล้วก็หลังคาสิโนก็จะเป็นนิคมอุตสาหกรรมตลาดโลกนะฮะ แล้วก็เป็นเส้นที่มีแนวโน้มที่จะมีการพัฒนาแน่นอน เพราะว่าทางโซนถนน ข้ามโขงฝั่งทางโน้นจะเป็นตัวเมืองของสะหวันนะเขต ซึ่งการพัฒนาหรือว่าประชากรอาศัยอยู่ค่อนข้างหนาแน่นแล้วการที่จะทำ ถนนหรือทำรถไฟความเร็วสูงอะไรคือตรงนั้นจะทำยากลำบากนิดนึงดังนั้นโซนทางนี้นี่มีโอกาสสูงมากเลยที่จะมี รถไฟความเร็วสูงในอนาคตที่จะเชื่อมระหว่างประเทศนะครับอันนี้อยากให้พิจารณาดู โอ้ลืมแจ้งราคาเลยนะครับ 1.3 ล้านครับถือว่าไม่แพงเลยนะครับ 1.3 ล้าน กับเนื้อที่เกือบครึ่งไร่พร้อมบ้านหนึ่งหลังนะครับเพราะว่าบ้านนี้ก็ ลงทุนไปก็ถ้าสร้างเองขึ้นมาใหม่ก็เกินล้านการเกินครึ่งล้านอย่างเงี้ยไม่อาจจะไม่ถึงล้านดี แต่ถ้าเหล็กแพงอย่างนี้ก็ไม่แน่นะครับตอนนี้สังเกตรั้วก็ดีนะรั้วพี่เขาก็ ใหญ่นะ กำแพงใหญ่นะครับ ก็ ให้ดู ถือว่าคนที่อยากมีบ้านแล้วก็ อาจจะมีมุมที่แบบพักผ่อนในวันที่ทำงานแล้วก็ มาใช้ชีวิต ไม่วุ่นวายอย่างนี้ดีกว่า เป็นบ้านพักผ่อนถือว่าโอเคนะ ครับผมเพราะกลางวันก็เข้าไปทำงานในเมืองก็ไม่ไกลนะครับฝากไว้ด้วยจริงๆนะครับสะหวันนะเขตแล้วก็อยากให้ชม วิวบ้านวิวเมืองด้วยเนาะก็คือเป็นแปลกหูแปลกตาสำหรับคนที่คนไทยด้วยเนาะเพราะว่าคนไทยบางทีก็มี คนที่นั่นมาทำงานที่ไทยนะครับเผื่อดูไว้เนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องได้ ใช้ชีวิตกันอย่างนี้นะครับไม่ถือว่าแพงนะ1.3 ล้านผมว่าโอเคนะ เพราะว่าตัวอาคารนี้ก็น่าจะ เกือบล้านแล้วเนี่ย สูงเหมือนกันนะครับ แล้วก็ที่ดินโซนนั้นนี่ ตกตารางเมตรละ300ถึง350โดยเฉลี่ยหรืออาจจะเป็นตารางเมตรละ400เลยนะครับ ดังนั้น ตีออกมาเนี่ย4 2ประมาณเกือบ800ตารางเมตรได้เนี่ย8 3 24มันก็แพงอยู่นะครับ ถือว่าโอเคอยู่ ครับผม เดี๋ยวให้ชมไปเรื่อยๆนะครับผมก็ได้รับคลิปมาเหมือนกันผมก็ชมไปพร้อมๆกันเลย ส่วนใครที่สนใจที่อื่นๆเนาะที่แบ่งล็อกขายอยู่ใกล้ๆกัน อยู่ที่บ้านน้องเดินนะครับก็เลยไปอีกสักโลหนึ่งได้โดยเฉลี่ย ก็ทักเข้ามาได้ตอนนั้น20 คูณ 20 เมตรนะครับราคา 140,000 สนใจไปดูบ้านให้ติดต่อคุณตุ๊กได้เลยนะครับซึ่งก็มีเบอร์อยู่ในคลิปเลยนะครับพอดีพี่เขาถ่ายแนวตั้งมาให้ผมก็เลยมีข้างๆที่เป็น ให้โพสต์ข้อความได้นะครับ แต่ถ้าถ่ายแนวนอนก็จะเห็น เห็นเต็มจอนะครับ ก็ หรือว่าใครมีที่มีทางอยากจะให้ช่องสุขใจมันนี่ของเราช่วยรีวิวก็ add ไลน์ ID ไลน์ ตั้มเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ จะมีรีวิวให้ในราคาโปรโมชั่นแค่หลักร้อยนะครับ ไม่แพงเลยนะครับ ก็คือเป็นการช่วยกันเนาะช่วงนี้ เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเราก็ช่วยกัน ผมคิด200แล้วกันนะครับ ค่า ส่งภาพมาให้ผมรีวิวอย่างนี้แหละครับผม200 บาท หรือว่าท่านไหนไม่มีเลย ไม่มีเงินไม่พร้อมที่จะโอน200ไม่เป็นไรนะครับ ทักเข้ามาได้เลย เดี๋ยวช่วยรีวิวให้ฟรีเมื่อขายได้ ค่อยมีน้ำใจให้กันก็ไม่เป็น ปัญหานะครับ เพราะว่า เราทำด้วยใจไปด้วยกัน เราเป็นเพื่อนร่วมเดินทาง แล้วก็ หรือว่าไม่มีอะไรเลยจริงๆก็ช่วยกดติดตาม แล้วก็ ช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเดี๋ยวจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะ อย่างน้อยทำให้เรารู้ว่าเราไม่ได้เดินทางคนเดียวเนาะอย่างน้อยคอมเมนต์กันมา ก็จะได้รู้ว่า เรา มีคนที่ดูเราอยู่นะ เราก็ มีกำลังใจที่จะทำนะครับผม โอ้คลิปนี้ค่อนข้างยาวเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ผมไม่ตัดคลิปเลย ผมพยายามที่จะให้เห็นความต่อเนื่อง ที่เพื่อนส่งมานะ เมื่อกี้เพื่อนก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาจากบริเวณใกล้ๆสะพานนะแต่น่าจะไม่อยู่ตรงสะพานเป๊ะนะฮะ แต่ก็เป็นเส้นที่วิ่งออกมาจากใต้สะพานนะครับผม ก็ สนามบินก็มีนะ ที่สะหวันนะเขต ดังนั้นน่ะ มันค่อนข้างจะมีระบบสาธารณูปโภคที่รองรับ เกือบทั้งหมดแล้วนะครับผม ก็อยากจะให้พิจารณาด้วยนะครับ โอเคเลย น่าจะถึงเวลาจบคลิปแล้ว ยังไงก็ เป็นเพื่อนร่วมเดินทางกันต่อไปนะครับ สุขใจมันนี่ โอเค
สนับสนุนโดยผ้าอ้อมผู้ใหญ่เวสเบิร์ก มีแบบเทปและกางเกง ส่งฟรีปลายทางครับ
ผ้าอ้อมเด็กก็มี 6 ไซส์เลยนะครับ